สวัสดีสาวแฟนบอลทุกท่านวันนี้ก็เป็นวันที่ 2 พฤศจิกายนวันนี้เหมือนก็มีแนวทางฟุตบอลมาฝากเหมือนเดิม 2 คู่ เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกเชียร์ฟุตบอลมาเริ่มกันที่คู่แรกสำหรับลิเวอร์พูลพบกับไบรตันน่าสนุกแน่สำหรับคู่นี้ดวลกันมันแน่พรีเมียร์ลีกราคาบอลนั้นออกลูกควบงานนี้เจ้าบ้านต่อคาดว่าจะดวลกันสนุกแน่ถ้าเทียบสถิติแล้วก็ยังผัดกันแพ้ผัดกันชนะแต่ถ้าให้เลือกจริงๆในแอนฟิลด์ก็ชัดเจนว่าจัดต่อหงแดงดูดีกว่าเยอะเพราะชั่วโมงนี้พวกเขานั้นเครื่องแรงจริงๆและอีกหนึ่งคู่สำหรับนิวคาสเซิลพบกับอาร์เซนอลเจ้าถิ่นอย่างนิวคาสเซิลเองก็กำลังอาการหนักสาหัสพอสมควรไร้ชัยไปถึงกับ 5 หนในลีกโดนถลุงตะข่ายตายอนาถกว่า 7 เมตรจากสภาพที่ดูไม่จืดแบบนี้กับโปรแกรมหนักที่ต้องรับมือไอปืนใหญ่แนะนำอยู่ต่อรอรับทรัพย์ดีกว่าค่ะฟันธงอาร์เซนอลสอนบอลโชว์นี่คือแนวทาง 2 คู่สำหรับค่ำคืนนี้หากเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ยังตัดสินใจไม่ได้ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนสามารถ SME 159เข้ามารับแนวทางเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ